สวัสดีครับตอนนี้ผมTKBKungนะครับตอนนี้เกม Minecraft กับ Minecraft ผจญรอดโลกมังกรนั่นเอง ซึ่งในครั้งนี้เราเจอตัวเด็ดนะ โยนนะ คิดเหรอ ฉันมีของแหละนะเพื่อนนะ ยังไงก็ตายอยู่ดี อย่าให้เห็นว่าแกทำบ้านฉันถูกเผานะ ฉัน <laughs> โอ้ easy ตายไปรอบเดียวแต่อย่างนั้นก็ได้ของ drop มันมา โอ้ ว้าว มันเอาไว้ทำหอกเราก็จะมีหอกตลอดชีวิตแล้ว โอ้ โอ้เจ้าเก่าเจ้าเดิม เพื่อตาย จงตายด้วยพลัง เยอะ โอ้ มีของแบบนี้ปุ๊บง่ายขึ้นเยอะเลย เตอเดิน เตอเดินเตอเดินเตอเดินเตนเตนปา ปรามปรมปมปา เจ้าปลา จิ้ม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  โอ้ลืมไปแล้วแมวของเราล่ะ น่าจะอยู่ในสักที่หนึ่งหรือ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง ไปดีกว่า สิ่งมีชีวิตที่โดนหอกนี้มันก็จะได้รับ damage ไฟนั่นเอง แต่แป๊บหนึ่งนะ โอ้ เกิดอะไรนักหนา ฉันเบื่อหน้าแกเต็มทีแล้วนะ เข้ามาเข้ามา เออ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  แกยังไม่ตายอีกใช่ไหม แกยังไม่ตายเลือดเชื่อจริงๆ ยอดเยี่ยมเลยฉันฆ่าแกได้แล้ว รู้สึกเหมือนอะไรสักอย่างนะ โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้ว กูตายแล้ว เกิดทั้งวี่ทั้งวันนี้ฉันจะได้ฆ่ามังกรจากมังกรหินนี่แหละ ฉันจะได้ของ drop จากแกเยอะกว่ามังกรแบบอื่นเลย เชื่อปะ ตาย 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 ใช่เราตาย ปล่อยลูกน้องมาเยอะจังเลย จะเรียกแกว่ากระปอม กระปอมหินโง่ๆ อย่าคิดเหรอว่าจะสู้กับข้าได้ อ้าย ธนูหมด อ้าย จิ้ม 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 จิ้มด้วยเฮือกพลังสุดท้าย เรามีของ ไม่รู้ว่านี่มันไม่ใช้ทำอะไรได้บ้าง แต่ว่าเราเห็นว่ามันคลิกขวาแล้วมันระเบิดได้ โอ้ โอเคเข้าใจแหละ ใช้เพื่ออะไรเมื่อกี้ แต่ไป จัดการมันด้วยหอกของเราดีกว่า โอ้ no ได้ด้วย เราทำอะไรดี Oh no Oh no Oh no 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 Oh no Oh no Oh no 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 oh no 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 Oh no Oh no อ๋อ ทุกคนจำไม่ได้เปล่า เราจะได้เพชรนี่มา โอเค เราจะได้เข้าสู่โหมดเอาชีวิตรอดกันอย่างเต็มรูปแบบสักที ส่วนนี่ก็เท้าเหนียวมาล่ะ ทุกอย่าง เราจะลองมาดูสูตรคราฟนะ อ๋อ โอ้ ว้าว จะลองดูนะว่ามีอะไรบ้าง ที่เรายังคราฟไม่ได้ แล้วเราจะลองคราฟมันให้ได้ อย่างเช่นเพชรของพวกมัน อันนี้ล่ะ ใช้พลังลม แล้วก็ใช้ Dragon Gas ใช้ Ocean เราก็ต้องฆ่า Ocean Dragon ต้องเอา Fire Dragon Ember โอเค ก็ถือว่ายากถ้าเราไปสู้กับแม่ของมัน เราเคยเจอแม่ของมัน เรายังไม่เคยเจอหรอก แต่มันเป็นสิ่งที่แบบว่า เราเคยลองไป เราเคยลองไปเล่นดู มันคือ เจ็บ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  ใช่เจ้าตัวนี้แหละ มันฆ่าไม่ตาย ใช่ มันฆ่าไม่ตาย เคยเจอมาแล้ว เคยลองไปเล่น ฝนก็จะตกเลยตั้งหนาเนี่ย ไปดู โอ้โห ฝนฟ้าคะนองนี่เอง เราจะมาดูของ drop ของแต่ละตัวเลย ระหว่างมังกรพวกนี้ นี่ก็ drop อันนี้ก็ drop นะเนี่ย อันนี้ต้องมีโอกาส drop อยู่ นี่ แล้วก็นี่ เราเช็คก่อนนะว่าเราได้อะไรมาแล้วบ้าง ที่เป็นของที่สำคัญและได้มาจากมัน พลังลมยังไม่ได้เลย ไปเลยแล้วกัน โอกาสที่จะเจอมังกรไม่ได้มีโอกาสเจอง่ายๆ โอ้ โอ้ ฉันเกลียดแกกระป๋อม เกลียดแกบ้าง โอ้ย เอือตาย ไปแล้วทุกคน เดี๋ยวเราค่อยไปหาทางเที่ยวหลังแล้วกัน อะไรขายบ้าง เย่ เปิ๊บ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 อยากเลี้ยงมังกรนะ ไม่รู้วิธีเลี้ยงมังกรเลี้ยงยังไง เราเดินทาง หาเนื้อหมี drop ไหมเนื้อมัน ไม่ drop อีก ยอดเยี่ยมไปเลยทุกคน ไปดีกว่า ธนู แล้วก็มีแต่ธนูพวกนี้มันได้แรงเท่าธนู damage แรงๆที่เราเคยเจอบ้างอะไร แมงมุม ให้ข้าไปส่งหรือเปล่า ปู้ ทำไมนี่มันมีดวงตาด้วยทำไมนี่มันมีแค่ตาดำ แกหลอกฉัน ไม่โดนหรอก นี่ฉันไม่ต้องใจจะฆ่าแกหรอก กระโดดตรงนี้แหละ และหวังว่ามันจะไม่ไปฆ่า กวาง อย่า ฉันมีขวานที่ damage แรง damage แรง แล้วเราก็ได้เลเวลมา เพื่ออะไรก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นนะ เราควรทำยังไง นะเราไปหาลุงดีกว่า ย่า โอ้ มันขายหนังสือด้วยให้ด้วย emerald หนึ่งอัน เฮ้ แอบเอา โอ้ อ๋อ ดูสิอ๋อแครอท มันมีแครอทอยู่เอาเทรดมาอันหนึ่ง ไปละลาก่อยโอ้มันขายอะไรอีกบ้างนะ ขนมปังเทรดเอามาเลยต้องการ โอ้ไม่โทษ เจ็ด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  ดู ลุงไรใส่กันเองละ มันตีกันน่ะลุง ควรจัดการอะไรมัน เดี๋ยวให้มันเคลียร์กันเองอะ เจม โทษทีพอดีต้องการเชือก เราจะเอาเชือกไปจูงสิ่งมีชีวิตมา สักตัวหนึ่งแล้วเราได้หนังมาด้วยเราจะเอาหนังไปทำอะไรดีไม่รู้อ่ะ โอ้ ลูกน้อย ของมังกร กระป๋อมยักษ์ ถึงจับแกมาทำต้มยำมังกร เฮ้ยมาไงเอาไหม เราดักก้อนหมีนะเอาไหม เหมือนไม่ทำอะไรเราไม่ทำอะไรเรานะ จัดการมังกร เราจัดการมังกรทีไปกี่ตัว มังกรน้ำไปกี่ตัว แล้วเนี่ย ไปเถอะ อย่าไปซื้อเลย เรามาตามหามังกรน้ำตรงนี้กันเถอะ เพื่อตามหาสิ่งของที่มัน drop เดินถอยหลังเลยว่ายน้ำถอยหลัง โอเคเรื่องคนงั้นเราขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครมาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ บาย